แน่เป็นยังไงกันบ้างล่ะ สวยไหมล่ะแมปนี้ แมปนี้นะผมเป็น mod map ซากุระนะครับผม มันก็จะเป็นซากุระประมาณนี้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากได้ก็ ติดตามรับชมกันในคลิปเลยครับ มาแล้วครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็จะมาสอนดาวน์โหลด mod แมพซากุระนะครับผมของเกม ROV นะ ขั้นตอน งานดาวน์โหลดก็ง่ายๆเลยครับผมให้กดเข้าไปที่ลิงก์ให้เรียกว่าโทรศัพท์ของเพื่อนๆแรงหรือเปล่าครับผมถ้าคิดว่าโทรศัพท์ของตัวเองแรงนะผมให้โหลดคำว่า High ไปเลยนะครับผม เพราะว่ามันใช้หน่วยความจำเยอะกว่าแต่ถ้าใช้ถ้าคิดว่าโทรศัพท์ของตัวเองไม่แรงผมแรมประมาณสอง สองหรือสามนะครับผมให้เลือก Low ก็ได้นะถ้าคิดว่าไม่แรงนะครับผม ถ้าหลังจากเพื่อนๆเข้าไปในลิงก์นี้แล้วก็ จะได้หน้าตาประมาณนี้ครับผม ให้กดคำว่าดาวน์โหลด now ครับผม แล้วก็เลือกดาวน์โหลดไปเลยนะ ไฟล์ก็จะดาวน์โหลดขึ้นมาเลย แล้วก็ลิงก์นี้นะผมผมจะแปะไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมหลังจากที่เพื่อนๆดาวน์โหลดไฟล์เสร็จแล้ว วิธีการติดตั้ง mod map ทำยังไง ง่าย ๆเลยนะครับผม เข้าไปที่ตัวจัดการไฟล์ของโทรศัพท์ของเพื่อนๆทุกคนนะครับผม ตรงนี้นะของผม ส่วนของเพื่อนๆคนอื่น จะมีถ้ามีพวก แอปพลิเคชันที่สามารถจัดการไฟล์ได้ เช่น อี เอส File Explorer หรือว่า ZArchiver นะครับผม ก็เราสามารถใช้ได้ แต่ถ้าไม่มีก็ใช้ตัวจัดการไฟล์นี่แหละครับ แล้วก็วิธีต่อไปก็คือ ให้เพื่อนหาคำว่าไฟล์ภายในเครื่องนะผม หรือไฟล์ของเพื่อนๆนะ เข้าไปเลย แล้วก็เลือกเลื่อนหาคำว่าดาวน์โหลดนะครับผม เพราะไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาก็อยู่ในนี้นะครับ ดาวน์โหลดปุ๊บ เลื่อนลงมาหาคำว่า map Sakura High นะครับผม map Sakura High ตรงนี้นะ หลังจากนั้นให้เพื่อนคลิกค้างนะครับผม แล้วกดคำว่าเพิ่มเติม หรือของคนไหนมีคำว่าแตกไฟล์ก็กดไปเลยครับ หรือว่าคำว่า extract here นะครับผม ความหมายเหมือนกันนะ แต่ของผมเป็นคำว่าขยายการบีบอัดไฟล์กดไปปุ๊บ แล้วก็กดตกลงไปนะครับผม หลังจากที่เพื่อนๆทำการแตกไฟล์หรือขยายไฟล์บีบอัดไฟล์เสร็จแล้วเนี่ย ก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มานะผม ชื่อว่า scene นะครับผม scene วิธีการทำทำยังไงให้เพื่อนคลิกค้างที่คลิกค้างที่คำว่า scene นะครับผม แล้วก็กดคำว่าคัดลอก คัดลอกปุ๊บ ให้เพื่อนกดกลับไปนะครับ กลับไป กลับไปก่อนนะฮะ กลับไปแล้วก็ หาคำว่า Android นะครับผม Android กดเข้าไปในคำว่า Android ปุ๊บ กดคำว่า Data แล้วก็เลื่อนหาไฟล์เกม ROV ของเพื่อนนะครับผมว่าเก็บไว้ตรงไหน หรือว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับผม ของผม มันไม่มีรูปให้ แต่ถ้าของเพื่อนคนไหนมีรูปให้ก็จะง่ายหน่อยนะครับผม หารูปเห็นรูป ROV ปุ๊บกดเข้าไปเลย แต่ถ้าไม่มีรูปทำตามผมนะฮะ ลงมาครับผม หาคำว่า garena game kgst นะครับผม ไม่มี ไม่ใช่ตัวที่มี ext ด้านหลังนะครับผม ย้ำนะครับ ไม่ใช่ตัวที่มี ext ด้านหลัง เป็นตัวที่เป็นคำว่า Garena Game เฉยๆนะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับผม อ้าว ชิบหายละ ผมกลับไปเอาไฟล์มาก่อนนะครับผม ไฟล์หาย ไฟล์เมื่อกี้นะฮะแป๊บนึงนะครับผม อ่ะคัดลอกมาละ ก็กลับตัวเดิมนะครับกลับตรงเดิมนะ Data แล้วก็เข้าไปที่ไฟล์ rov เมื่อกี้ที่ผมบอกไปนะ นี่ผมเข้าแล้วนะแล้วก็ กดคำว่าไฟล์นะครับผม ไฟล์แล้วก็เลื่อนลงมาครับผมหาคำว่า resource นะครับผมตรงนี้ครับผม resource นะ resource เนี่ยที่เขียนด้านบนนี้นะครับผมแล้วก็เลือกไปเลยครับ หนึ่งจุดสามสี่จุดหนึ่ง เวอร์ชันปัจจุบันนะครับผมกดไปเลย แล้วก็เลือกคำว่า access button นะครับผม access button เข้าไป แล้วแค่นี้ครับผมกดวางไฟล์ที่ก๊อปมาเมื่อกี้นะครับผมวางไปเลยปุ๊บ กดคำว่า แทนนะครับผมปุ๊บ อ่าเรียบร้อย แล้วก็เข้าไปดูในเกมนะผมเดี๋ยวผมตัดภาพเข้าไปในเกมเลยนะ มาแล้วครับตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมแล้วนะผม แมปซากุระก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมแพนให้ดู ทั่วนี้นะผมทั่วแมปนะ มันก็จะไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรมากครับผม มันก็จะไม่แลคเครื่องนะผมขยับดูได้ปกตินะครับผม หลายคนอาจจะถามว่าโดนแบนไหมนะผมตอบได้ว่าไม่โดนแบนนะผมเพราะเราไม่ได้ เขาไม่ได้เป็นการไปปรับ เขาไม่ได้เป็นการไปแบบทำให้เราได้ได้เปรียบกับคู่ต่อสู้นะครับผมมันแค่ การปรับให้ภาพสวยขึ้นไม่เกี่ยวกับระบบภายในเกมนะ หรืออาจจะโดนแบนก็ได้ครับในอนาคตแต่ว่าเท่าที่ผมลองมาผม ผมเห็นเพื่อนของผมทำมาตั้งแต่ หลายซีซั่นก่อนนะผมตอนปัจจุบันยังไม่โดนแบนนะฮะ ก็ สวยไหมผมถูกใจกันไหมผมแบบนี้ ก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนเพื่อนคนไหนอยากให้สอนโหลด แมปอื่นก็ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมมีแมปอีกเยอะแยะผมแมปชายหาดแมป ทะเลทรายผมมีทุกอย่างเลยนะอวกาศอะไรไม่รู้อะเยอะแยะ ตัวนี้ก็เป็นแมปซากุระผมที่ใช้พื้นที่ไม่เยอะครับผมผมก็เลยเอามาบอกก่อนนะ เพราะว่าไม่เอาเปรียบกันนะครับผม ถ้าผมเอาแบบแมปหนักๆมาบางคนก็อาจจะโหลดไม่ได้นะฮะ ส่วนเพื่อนๆอาจจะคนอาจจะงงว่าวิธีการเอาออกเอายังไงทำยังไง ส่วนตัวผมก็ลบโหลดใหม่นะครับผมง่ายที่สุด นะวิธีการเอาออกก็ลบโหลดใหม่นะง่ายที่สุด ก็ประมาณนี้ครับผมแมปซากุระถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะฮะ แล้วถ้าใครอยากให้ทำแมปอะไรก็คอมเมนต์ไว้เลยนะผมบ๊ายบายครับ